สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แก้วมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการรักษาความสัมพันธ์ของคู่รักสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันมาฝากกันนะคะ เพราะว่าแก้วเชื่อว่าหลายๆคู่นะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพราะโควิดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อาจจะทำให้เราต้องห่างใจจากคนรักห่างไกลจากคนในครอบครัวนะคะ ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ วันนี้แก้วก็เลยจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนกันนะคะ ข้อที่1นะคะ เชื่อมั่นและก็เชื่อใจในตัวคนรักของเรา การไว้เนื้อเชื่อใจในตัวคนรักของเรานะคะสำคัญที่สุดสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มัวแต่คอยจับผิด มัวแต่คอยระแวงอีกฝ่ายนะคะ มันจะทำให้อีกฝ่ายนั้นเกิดความอึดอัดคับข้องใจนะคะ อยากไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ อยากไปสังสรรค์ อยากกินข้าวกินอะไรมีผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มก็ไม่ได้ แบบนี้มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เกิดความอึดอัดนะคะ ไม่ใช่แค่คนที่โดนบังคับ แต่ตัวเราเองก็เหมือนกัน เราก็จะอยู่แบบทุกข์ใจ เพราะว่าเกิดความเครียดที่จะต้องคิดว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลย เราต้องให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน และข้อที่2นะคะ นอกจากให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้ว ตัวเราเองและก็ฝ่ายคู่รักของเราก็ต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือ เพราะว่าการที่เราอยู่ห่างไกลกันมันก็ย่อมเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ที่จะเกิดการระแวงกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้คนรักของเรานั้น มีความเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะซื่อสัตย์และก็มั่นคงกับเขาเพียงคนเดียว ก็อย่างเช่นนะคะ เวลาที่สมมุติว่าเรามีประชุมด่วน หรือติดธุระแฟนของเราไม่สามารถติดต่อเราได้ ถ้ามีเวลาก็ให้เราทักไปบอกแฟนเราหน่อยว่าวันนี้มีธุระมีประชุมด่วนนะ จากเวลานั้นถึงเวลานี้อาจจะติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวหลังเลิกประชุมแล้ว เดี๋ยวเราติดต่อไป อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นเกิดความเข้าใจแล้วก็เกิดความเชื่อใจในตัวของเรานะคะ และข้อที่3นะคะ ที่นำมาฝากกันเพียง3ข้อกันในวันนี้นะคะ นอกจากจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจทำตัวเองให้น่าเชื่อถือแล้ว ยังต้องหมั่นเติมความหวานให้แก่กันนะคะ เช่นอาจจะเอ่ยถ้อยคำหวานๆบอกฝันดีก่อนนอน หรือว่าบอกรักบอกคิดถึงกันบ้างเป็นบางเวลานะคะ ยิ่ง ผู้หญิงคนไหนนะคะที่มีแฟนนะคะที่เป็นคนปากหนัก ไม่เคยพูดคำหวาน ไม่เคยบอกรัก ไม่เคยบอกคิดถึง ถ้าแฟนของเขาในวันหนึ่งพูดคำว่าคิดถึงออกมาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ ผู้หญิงที่ถูกบอกแฟนบอกว่าคิดถึงนั้นเขาจะมีความสุขและก็ฟินแบบมากๆเลยนะคะ และก็นอกจากจะมีคำพูดหวานๆแล้วนะคะ เวลาถึงเทศกาลต่างๆ อย่าง ครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบวันที่รู้จักกัน หรือว่า วันวาเลนไทน์อะไรแบบนี้นะคะ ส่งการ์ด ส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กันและกัน หรือว่าถ้าอยู่ห่างไกลกันจริงๆ ไม่สามารถส่งได้ก็ส่งข้อความหวานๆซึ้งๆไปให้กันบ้าง มันก็จะทำให้ความรักของเรานั้น เบิกบานสดใสเปล่งปลั่งอยู่เสมอนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่แก้วนำมาฝากทุกคนกัน หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ สำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เพราะการตกหลุมรักใครสักคนเป็นเรื่องง่าย แต่การรักษาความรักให้ยาวนานเป็นเรื่องยาก ดิฉัน แก้ว กิติยา